แอวกาดม่วนใจนะคะ อาหารเหนือ หลากหลายร้านให้เลือกชิมเลือกช็อปเลยค่ะ
ไม่ได้ทำได้จ้า
มีอาหารเหนือ มีขนมจีน มีหลากหลายความอร่อยนะคะ น้ำลำไยสดๆก็มีนะคะ
เอาไม่เหลือที่ใช่ไหมนี่ถือยัง
ค่ะ โอ้น้ำลง ชิมได้เลยจ้า ชิมก่อนค่ะเดี๋ยวรับเดี๋ยวให้น้องชิมได้ค่ะ
ไข่ปลา หมี่พัน หมี่คลุก ครัวคุณต๋อย